ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้มาทำความรู้จักกันกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instablanc นะคะ Instablanc นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ Whitening Milk นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยสว่างกระจ่างใสนะคะ เผยผิวที่กระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีหลังจากการใช้นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะในส่วนของตลาด Whitening นะคะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันเนี่ยเราพบได้เลยนะคะว่าในทุกๆปีนะคะ ตลาดของ Whitening เนี่ยจะมีการเพิ่มมูลค่านะคะ เพิ่มตัวสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนนั้นก็มีความต้องการนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ผิวของเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสที่มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะตลาดในประเทศไทยนะคะ จากกราฟเนี่ยที่เรามองเห็นอย่างชัดเจนเลยแท่งสีฟ้านะคะ ก็จะพบว่าคนไทยมีความต้องการในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะคะ เผยผลสำรวจนะคะว่าผู้หญิงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะประเทศไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจีน มาเลเซียนะคะ ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ ต่างมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงผิวนะคะ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ whitening อย่างเป็นประจำและต่อเนื่อง Instablanc นะคะจึงถือเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ในการเปิดโอกาสทางธุรกิจได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงได้ง่ายราคาไม่แพงนะคะ ที่สำคัญยังช่วยให้ผิวนั้นมีความกระจ่างสว่างใสทันทีหลังจากมีการใช้นะคะ ซึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนั้นมีการใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ทุกท่านจะพบได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอน ที่สำคัญใน Instablanc นะคะยังมีส่วนผสมสารสำคัญต่างๆที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น เนื้อครีมบางเบานะคะ ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าและสามารถซึมสู่ผิวของเราได้ทันทีหลังจากการใช้เลย ส่วนผสมหลักนะคะที่อยู่ใน Instablanc นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นไมก้าและไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเป็นตัวปรับนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสทันทีหลังจากการใช้เลย ตัวไมก้าและไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะจะมีคุณสมบัติในการสะท้อนแสงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทาลงไปที่ผิว ผิวของเราก็จะดูการมีการเผยมิตินะคะในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสอย่างชัดเจน ที่สำคัญเรามีสารสำคัญอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดอกคาโมไมล์นะคะ วิตามิน บี กลีเซอรีนนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพิ่มในเรื่องของการดูแลผิวปกป้องผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวลดการถูกทำลายจากมลภาวะหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ รวมไปถึงการปรับสภาพผิวให้ผิวของเราเนี่ยมีสีผิวที่กระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอ ลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำต่างๆ ได้ดีอีกด้วย มีรูปภาพนะคะที่เป็นผลการศึกษาจากการใช้จริงนะคะ หลังจากที่มีการใช้ Instablanc อย่างต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ เราจะพบได้เลยนะคะว่าจุดด่างดำต่างๆ หรือสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ มีการทำให้ผิวเนี่ยมีการปรับสภาพผิวนะคะ เผยผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ จุดด่างดำต่างๆ ก็จะจางลงไปนั่นเอง ในส่วนผสมของ Instablanc นะคะก็จะมีผลการศึกษารองรับที่ชัดเจนนะคะจากผู้ใช้จริงว่าจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นสีผิวสม่ำเสมอขึ้นเนียนนุ่มขึ้นและก็ช่วยดูแลในเรื่องของจุดด่างดำต่างๆและที่สำคัญยังมีกลีเซอรีนนะคะที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วย วิธีใช้ Instablanc นะคะสามารถใช้ได้ง่ายๆเลยนะคะโดยมีเทคนิคนึงที่อยากจะแนะนำนะคะทุกท่านแนะนำให้มีการเขย่าขวดก่อนใช้นะคะเนื่องจากเนื้อครีมมันบางเบาแล้วก็ถูกดีไซน์ออกมาในรูปแบบของเหมือนโลชั่นน้ำนมนะคะเพราะฉะนั้นเข้าเขย่ากันเพื่อให้สารสำคัญต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ยเข้ากันได้ง่ายก่อนนะคะแล้วค่อยมาทาบำรุงผิวในขั้นตอนและลำดับในการใช้นะคะทุกท่านสามารถใช้ Instablanc เพื่ออยู่ระหว่างนะคะในเรื่องของการขั้นตอนการบำรุงแล้วก็ขั้นตอนของการกันแดดนะคะนั่นหมายถึงทุกๆครั้งนะคะทุกท่านสามารถ cleansing เครื่องสำอางออกก่อนนะคะด้วย cleansing ที่ทุกท่านใช้อยู่เลยหลังจากนั้นปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์นะคะทาด้วยเซรั่มมอยเจอไรเซอร์ในขั้นตอนของการบำรุงตามลำดับที่ทุกท่านมีนะคะหลังจากนั้นปิดจบด้วยการทา Instablanc นะคะเพื่อเผยผิวใสอย่างมีมิติหลังจากทันทีเลยที่มีการใช้ Instablanc นั่นเองหลังจากนั้นนะคะก็ให้ใช้ครีมกันแดดแล้วก็ค่อยแต่งหน้าตามปกติของแต่ละบุคคลนะคะเกลี่ยเนื้อครีมสักนิดนึงนะคะเวลาเราทาบนใบหน้านะคะก็เกลี่ยเนื้อครีมมาที่ลำคอของเราด้วยนะคะเพื่อให้เนื้อครีมต่างๆเนี่ยมันซึมสู่ผิวนะคะแล้วก็เป็นขั้นตอนของการบำรุงรวมไปถึงเผยผิวใสอย่างมีมิติให้กับทุกท่านทันทีหลังจากการใช้ได้อีกด้วย และนี่ก็คือข้อมูลของ Instablanc นะคะตัว Whitening Milk นะคะที่ท่านสามารถทาได้เลยทั้งใบหน้าแล้วก็แขนขาและลำตัวนะคะเพื่อเผยผิวที่สว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติให้กับทุกท่านได้ดีเลยค่ะ